กิฟคิดว่า สองสาม ปีที่ผ่านมานี้นะหลายคนน่าจะเจอเกี่ยวกับแบบว่ามิจฉาชีพส่งข้อความแปลกมาหรือว่าโทรมาหาเรานะ อย่างกิฟอะเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเขาโทรมาบอกว่าน้องกิฟได้ไปเปิดบัญชีที่สมุทรสาคร พี่หนูอยู่เชียงใหม่จะไปเปิดบัญชีที่นู่นได้ยังไง ซึ่งอันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นกลลวงของมิจฉาชีพที่เขาแบบสรรหามาให้เราแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นค่ะเราเลยต้องมีตัวช่วยในการป้องกันเบอร์แปลกๆจากมิจฉาชีพนะคะ กิฟอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ทำความรู้จักและก็ดาวน์โหลดแอป DE-fence ตัวนี้ค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะถือว่าเป็นแอปจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะที่เขาได้ทำการจับมือพัฒนาร่วมกับหลายหน่วยงานเลยอ่ะอย่างเช่น หน่วยงานกสทช เครือข่ายมือถือต่างๆ ที่เราใช้กันนะคะ ค่ายเขียวค่ายแดง แล้วก็มีอีกกว่า สิบ หน่วยงานด้วยกันนะคะ ที่ทำการพัฒนาตัวแอปนี้นะคะ ซึ่งฟีเจอร์เด่นของแอป DE-fence นี้นะคะ กิฟก็ได้ list แล้วก็ทำ Highlight มาให้ทุกคนละอ่ะสรุปดังนี้ค่ะก็คือเขาจะช่วยคัดกรองเบอร์แล้วก็ SMS แปลกๆ จากมิจฉาชีพนะคะเขาจะแยกเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือ blacklist grey list แล้วก็ white list อ่ะแต่ละอย่างคืออะไรแบบนี้ละกัน blacklist หรือว่าอันตรายนะคะจะเป็นการแจ้งเตือนเบอร์จากมิจฉาชีพ ส่วนต่อมาระวังต้องสงสัยเขาจะชื่อว่า grey list ค่ะ เบอร์ที่ว่าแบบมีพฤติกรรมแปลกๆ หรือว่าได้รับการแจ้งเบาะแสเป็นจำนวนมากนะคะ ว่าเบอร์นี้เนี่ยเข้าข่ายที่ว่าเป็นอันตราย ส่วน white list ค่ะ คือเบอร์ที่ลงทะเบียนแล้ว ได้รับการยืนยันตัวตนแล้วว่าเป็นหน่วยงานรัฐ หรือว่าหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการให้ข้อมูลค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นข้อมูลเก่าแล้วก็นำมาให้เราใช้นะ ข้อมูลต่างๆในแอป DE-fence นี้ค่ะ เป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขารวบรวมข้อมูลจากหลายหน่วยงานชั้นนำที่ดูแลเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ เพื่อให้ข้อมูลในแอปค่ะ เป็นปัจจุบันให้กับเราได้มากที่สุด แล้วก็ต่อมาค่ะสามารถขอความช่วยเหลือแล้วก็ทำการแจ้งความออนไลน์ผ่านแอป DE-fence นี้ได้เลยนะคะ โทรขอคำปรึกษาหรือว่าแจ้งอายัดบัญชีคนร้ายผ่านสายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายก็คือ SMS นั่นเองนะคะ มีการตรวจสอบแล้วก็ลงทะเบียนผู้ใช้ SMS ค่ะ รวมไปถึงตรวจสอบลิงก์ที่แนบมากับข้อความก่อนที่ผู้ใช้อย่างเรานะคะ จะกดเข้าไปดูเออ อันนี้น่ะดีนะ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันเยอะไปหมดคนโทรเข้าโทรออกแล้วก็ส่งข้อความมาหาเรานะคะ การที่เรามีแอปตัวนี้ค่ะ ก็สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตามคอนเซปต์ของเขาเลยค่ะ กันก่อนลวง ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ สามารถมาดูตามนี้ได้เลย โดยช่องทางการดาวน์โหลดนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งตัว Android แล้วก็ iOS นะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่มีโฆษณาแฝงภายในแอปด้วยค่ะ อย่างของน้องกิฟต์นะคะ ใช้เป็น iOS นะคะ ใช้เป็น iPhone เนาะ ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านทาง App Store ได้เลย พิมพ์ไปเลยค่ะว่า DE-fence อ่ะ อันนี้นะคะ ดี อี ขีดคำว่า friend นะคะ ถ้ายังไม่ได้ ทำการดาวน์โหลดเขาจะมีเขียนคำว่ารับเนาะก็สามารถกดได้เลยอย่างของน้องกิฟเนี่ยทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการเปิดละกันนะคะมาดูซิว่าหน้าตาเขาเนี่ยอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีหน้าแรกจะเป็นสไลด์โชว์มาว่าตัวแอปนี้เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเราสามารถเลื่อนดูได้นะถือว่าทำการทำความรู้จักตัวแอปนี้ก่อนอ่ะกิฟใช้มือซ้ายแล้วกันจะได้ไม่บังทุกคนนะคะอ่าเป็นประมาณนี้มั่นใจว่าสายที่โทรเข้าถูกต้องหรือไม่รายงานรายชื่อที่ได้รับการยืนยันหลังจากนั้นคือเราก็สามารถกดถัดไปได้เลยค่ะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้งานน้องกิฟแนะนำว่าให้กดติ๊กถูกทั้งสองอันเลยนะคะประกาศความเป็นส่วนตัวอ่านเงื่อนไขก่อนใช้งานด้วยนะคะอ่าแล้วก็เงื่อนไขก่อนใช้งานข้าพเจ้าเป็นบุคคลทั่วไปบลาบลาบลานะคะหลังจากนั้นก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยซึ่งอ่าถ้าเข้ามาก็จะเป็นการเปิดให้เขาสามารถเข้าถึงเราได้นะคะก็สามารถไปที่ตั้งค่าได้เลยอย่างเมื่อกี้ตามตัวอย่างเขาบอกว่าให้เรากดเปิดทั้งหมดเลยนะคะน้องกิฟก็จะทำการกดเปิดทั้งสามช่องเลยอ่าโอเคหลังจากนั้นกลับไปที่แอปเมื่อทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะติ๊กถูกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะก็กดถัดไป รอสักพักค่ะเขาก็จะประมวลผลแล้วก็อัปเดตข้อมูลก่อนนะคะว่าตามเบอร์ของเราหรือว่าการใช้งานของเราเนี่ยเป็นยังไงนะใช้เวลาหน่อยแต่กิฟคิดว่ามันก็ถือว่าโอเคนะคะกับการที่เรามีอะไรดีๆมาช่วยป้องกันมิจฉาชีพแบบนี้อ่านี่ก็เป็นหน้าแรกนะคะเดี๋ยวกิฟขอพาทัวร์แบบจัดเต็มเลยการแจ้งเตือนการโทรเข้าและ SMS อ่ะอันนี้ไงเขาก็จะบอกว่าเป็น blacklist graylist แล้วก็ whitelist นะคะเป็นอันตรายระวังแล้วก็สำหรับผู้ลงทะเบียนซึ่งอันนี้เขามีเมนูนี้ด้วยค่ะตรวจสอบเบอร์หรือแจ้งเบอร์ต้องสงสัยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูหน้าตาก่อนอืมคือกิฟอะคิดว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างกับอีกแอปหนึ่งมากนะคะก็เป็นการใส่เบอร์แล้วก็ทำการตรวจสอบว่าเบอร์นี้เนี่ยเข้าข่ายใน list ไหนนั่นเองนะคะอ่ะโอเคอ่าแล้วก็จะมีแจ้งความออนไลน์นะคะอันนี้เขาจะให้ไปเปิดในเว็บไซต์ภายนอกเนี่ยเขาดูซิเอออยากเห็นเหมือนกันถ้าเราจะแจ้งความออนไลน์นะคะสามารถเข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดีก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแอปของเราก่อนอยู่ไหนเอ่ยอ่ะโอเคมาตรงนี้ละหน้าแอป DE-FENCE ของเรานะคะเดี๋ยวมาดูที่เมนูกลางกันบ้างซึ่งตรงกลางที่เป็นรูปไอคอนโทรนะคะก็จะเป็นการโทรแจ้งเหตุหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะโทรเมื่อท่านถูกมิจฉาชีพให้โอนเงินเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะหากมีการโทรหรือให้ข้อมูลเท็จอาจมีความผิดทางกฎหมายได้อันนี้อย่าสุ่มเสี่ยงอย่าเล่นละกันนะคะต้องสำหรับคนที่เคยโดนหลอกแล้วจริงๆนะคะอ่าโอเคก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้ส่วนอื่นๆล่ะเมนูตรงขวามือตรงด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกข้อมูลแอปพลิเคชัน เงื่อนไขการใช้งาน นโยบายความยินยอมต่างๆ แล้วก็รายงานปัญหาการใช้งาน หลักๆก็เป็นงี้ ถ้าตามในแอปแนะนำนะ อันนี้กิฟไม่สามารถ demo ได้ไง เพราะว่าไม่ได้มีเบอร์แปลกนะคะ ก็คือว่าถ้ามีเบอร์โทรแปลกที่เข้ามา เขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าเป็นเบอร์เกี่ยวกับอะไร เข้าข่ายว่าเป็นอันตรายไหม หลอกลวงหรือเปล่า หรือว่าเบอร์นั้นเนี่ยได้รับเบาะแสแจ้งเตือนว่าโอ้โห เข้าข่ายว่าจะเป็นเบอร์ที่หลอกลวงนะ ซึ่งอันนี้เขาก็จะแจ้งเตือนให้เราก่อนที่จะกดรับสายนั่นเองค่ะ รวมไปถึงพวก เอส เอ็ม เอส ต่างๆ ก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันว่า เอส เอ็ม เอส นั้นเนี่ยอันตรายหรือว่าควรกดเข้าไปไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะคะ เป็นการที่ว่าแอปเนี่ยเขาจะช่วยป้องกันเราจากกลลวงของมิจฉาชีพ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยโอ้โหกว่าเราจะมารู้ตัวบางทีก็แบบบางคนเนี่ยสูญเงินเป็นล้านก็มีนะทุกคน เออเพราะว่าแบบกลลวงของมิจฉาชีพเนาะ ดังนั้นระวังไว้ก็ดีเช่นกันค่ะสำหรับใครที่สนใจอย่างที่กิ๊บบอกไปนะสามารถดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ได้เลยนะคะ ดีมากๆเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย คลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการมาทำความรู้จักแอป DE-FENCE แล้วก็มาพาทัวร์หน้าตาของแอปนะคะว่าหลักการใช้งานหรือว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งกิฟถือว่าเป็น user friendly นะ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองมาใช้ก็ถือว่าใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือใหญ่สีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยกิฟแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือว่าไม่ได้ทำการแบบพูดคุยเนาะเรื่องอันตรายรอบตัวเกี่ยวกับมิจฉาชีพอะไรเงี้ย แนะนำให้โหลดแอป DE-FENCE ติดเครื่องพวกท่านไว้ดีกว่าค่ะ โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายภายในแอป รองรับทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็ถือว่าดีเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบแอปที่มีโฆษณา ไม่อยากซื้อแพ็กเกจอื่นๆเพิ่มเติมให้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเพิ่มนะคะ กิฟก็ถือว่าแอป DE-FENCE เป็นหนึ่งในแอปที่ควรโหลดติดเครื่องไว้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ดาวน์โหลดแล้วคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าดาวน์โหลดแล้วเนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไง หรือว่าใครที่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่ากลลวงจากมิจฉาชีพนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ในเมนต์ได้นะ กิฟก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วก็รับมือยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ งั้นโอเคค่ะสำหรับวันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีอะไรดีๆเด็ดๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดติดตามช่อง iMoD กด subscribe ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปลองใช้กัน